จะหมุนเร็วแล้วจะเป็นการไล่ระดับจากกลางถึงสูงนั่นเอง หนักไหม ปรับได้ เจ็ด แบบเลยนะ อันนี้ระดับที่ หนึ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับ gadget สำหรับคนรักความสะดวกสบายแบบเรากันหน่อยดีกว่าพลาดไปไม่ได้เลยสำหรับพวกปืนนวดหรือว่าเครื่องนวดเนี่ย แต่รอบนี้จริงจังเลยสำหรับแบรนด์ Philips ไม่ใช่เครื่องกรองน้ำนะเอ้ามีปืนนวดเหมือนกันเหรอเนี่ย ก็ปกติแล้วเขาจะทำเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะแต่รอบนี้จัดมาเป็นปืนนวดราคาถูกแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมากๆ แค่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ก๊องแก๊งเลยดูดีแล้วก็จับถนัดอันนี้ ถึงแม้จะเป็นรุ่นประหยัดแต่ก็จัดเต็มฟังก์ชันเหมือนกันก่อนอื่นมาดูของในกล่องกันหน่อยดีกว่า เขาก็จะมีปืนนวดคู่มือการใช้งาน แล้วก็ใบ warranty ส่วนหัวต่างๆเนี่ยมีมาถึง หก หัวเลย คือเยอะมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยใช้เครื่องเล็กๆใช่ไหมมีอยู่ สองสาม หัวเอง ซึ่งรอบนี้ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็เพิ่มด้ามจับให้ยาวขึ้นถึง สิบสี่ เซนจับถนัดขึ้น มาดูในส่วนของตัวปืนนวดกันหน่อยดีกว่า เขาก็จะมีสายชาร์จ Type C to ยู เอส บี มาให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเลย ส่วนที่ชาร์จก็จะอยู่ด้านล่างตรงที่ปรับระดับนะ นวดได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยใช่ไหมก็ความจุแบตเตอรี่เขาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์หนักหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ได้เบานะ แต่ว่าไม่ได้หนักมากอยู่กลางๆ แล้วกันก็ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมหรือว่า เจ็ดร้อย กรัมนะ คุณผู้หญิงก็ถือนวดได้ไม่มีปัญหานะครับผมไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น
Okay.
ต้นคลิปถ้าเกิดว่าใครสังเกตหน้ากล่องจะเห็นว่าเป็น sport massage gun ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายออกกำลังกาย หรือว่าเอาไปนวดทั่วไปเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้มีหัวมาให้ครบเลยรอบนี้ก็จะเป็นหัวแบนโค้งๆแบบนี้เลยนะไอ้พวกนี้ต้นขาหลังขาหรือว่า hamstring อะไรเงี้ยได้หมดเลย แล้วก็จะมีแบบเล็บด้วยนะ อันนี้แปลกใหม่มากนี่เหมือนเท้าไก่เลยไหมแต่ว่าใช้จริงแล้วเนี่ยมันไม่เจ็บเลยนะ แถมสบายก็อีก สองหัวแบนๆสำหรับกล้ามเนื้อใหญ่ๆนั่นเอง การใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะ เราไม่ต้องกดหรือไม่ต้องทำการล็อกหรือว่าปลดล็อกอะไรเลย ก็แค่ดันเข้าไปนี่ตรงๆ แค่นี้เองก็ใช้งานได้เลย เขาจะมีตัวล็อกนี่เป็นยางอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งแล้วก็ด้านหลังนอกจากจะเป็นปุ่มเปิดปิดทั่วไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีไฟบอกสถานะด้วยเนาะก็เนื่องจากเขาเนี่ยปรับได้ เจ็ด แบบเลยนะ อันนี้ระดับที่ หนึ่ง ระดับที่ สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า อันนี้จะเป็น ห้า ระดับแต่อีก สอง แบบก็คือนี่กดไปอีกทีนึงก็จะเป็นการนวดแบบไล่ระดับนั่นเองนี่จากระดับล่างสู่ระดับกลางเป็นแบบคลื่นเลย แล้วก็อีกแบบนึงนี่จะหมุนเร็วแล้วจะเป็นการไล่ระดับจากกลางถึงสูงนั่นเอง คือแล้วแต่คนชอบเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครนวดแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ชินใช่ไหมแต่ต้องเริ่มจากเบาๆก่อน เพราะว่าใครที่เพิ่งมาเริ่มนวดเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บ มันเป็นการคลายกล้ามเนื้อนะเพราะว่ากล้ามเนื้อตอนแรกเราเนี่ยตึงแล้วเราโดนกดทำให้มันไม่ตึงแล้วก็สบายขึ้นนะใครที่แรกๆอาจจะต้องลองแบบเบาๆก่อนเลย
Okay.
โอ้โห สบายมาก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหัวคล้ายๆกับเล็บมือเนาะ มาดูในส่วนของตัวหัว basic หรือว่าทั่วไปก็จะเป็นหัวกลม คือใช้ได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวแบนๆมานวดเฉพาะจุด คือใครชอบหัวไหนนวดตรงไหนเนี่ยก็ทำได้เลย อาชีพเราเนี่ยมันจะต้องยืนตลอดใช่ไหม แล้วบางทีมันแบบเมื่อยคอปวดมากเลย แล้วก็มีซีดข้างหลังอีก คือเราจะต้องมาคอยกดมาบีบหรือว่ามาคอยแบบใครที่ชอบอย่างเงี้ยกึกกึกแล้วก็ก๊อกแก๊กอ่ะคือมันไม่ดีนะ แต่ก็ห้ามใจแบบไม่ทำไม่ได้สักทีหนึ่งส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็มันตึงใช่ไหมนี่เลย ช่วยได้เยอะอ่าโอ้โหเสียงสั่นเลย เรามีซีดเนี่ยตรงเนี้ยแล้วมันแบบอือหือ ช่วยได้มาก อยากให้ได้ลองนะมันสบายขึ้นเยอะเลย เมื่อก่อนนะไอ้หัวแบบเนี้ยคือเราเป็นคนผอมใช่ไหมแล้วเวลามันนวดเนี่ยมันจะโดนกระดูกแล้วมันแบบตึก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 โอ้โหสั่นทั้งร่างกายเลย แต่พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยรู้จุดแล้วเพราะว่าอันเนี้ยคือเราใช้แล้วสบายมากๆแบบเอานิ้วมากดเป็นแบบกดจุดเลยเอาจริงมันโดนกว่าหัวกลมอีกนะแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมส่วนเราเนี่ยชอบอันนี้มากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เจ็บเนี่ยเขาก็จะมีหัวแบนๆแบบนี้มาให้อยู่แล้วอันนี้คือยังไงก็ใช้ได้หมดทั่วร่างกายอะตรงไหนที่เราไม่ได้รู้สึกปวดมาแต่พอเอาปืนนวดไปโดนเนี่ยสบายเฉยตอนแรกก็ไม่รู้ว่าปวดนะแต่อยู่ดีๆมันเมื่อยอยู่นี่หว่า <laughs> หัวนี้มันใช้ได้แบบทั่วร่างกายแล้วก็ใช้ได้ง่ายมากๆ
มาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องกันบ้างตรงหัวเนี่ยเขาจะมีซิลิโคนคอยซับแรงกระแทกแล้วก็ในส่วนของมอเตอร์เขาเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเลยใครที่เคยใช้ถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไม่ทรงพลังเนี่ยเรากดไปแรงๆมันจะหยุดเลยนะแต่ตัวนี้ไม่หยุดนะแล้วก็สั่นนิ่งมากถ้าเกิดว่าใครเคยใช้แบบที่แกนมันไม่คงเนี่ยมันจะคลอนนะแล้วมันก็แบบสายซ้ายขวาซ้ายขวาตัวนี้คือขึ้นลงอย่างเดียวนิ่งๆเหมาะสุดก็นวดทั่วไปนวดผ่อนคลายนี่แหละเพราะเขาเพิ่มแรงสั่นสะเทือนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความลึกอีก แปดมิลลิเมตรก็จะเป็นระยะในการสั่นของตัวเครื่องนั่นเองนะตอนนี้คือไม่ต้องออกแรงเลยเอาตัวเครื่องไปวางไว้เฉยแค่นี้เองใช้งานง่ายมากนี่ไม่เมื่อยแล้ว
อ่ะ สบายเป็นไงบ้าง
สบาย
โอเค
นอกจากนวดผ่อนคลายแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้แก้อาการหรือว่าใช้คลายผังผืดก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหรือว่าเคยใช้อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำให้เริ่มจากแรงเบาๆก่อนนะหรือว่าใช้เป็นโหมดที่เขาสามารถไล่ระดับจากเบาไปถึงกลางๆก่อนแล้วก็การนวดเนี่ยไม่ควรนวดนานเกินไปแต่ละจุดเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็เปลี่ยนจุดแต่อาจจะกลับมานวดซ้ำเนี่ยได้นะ
หนักไหม
อย่างที่เห็นนี่คือนวดมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ก็ยังบอกไม่หนักอยู่เลยและแน่นอนสายออกกำลังกายนี่เหมาะเลยถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นตะคริวหรือว่านั่งนานๆออฟฟิศซินโดรมต่างๆเนี่ยก็พกติดตัวไว้ได้เลยมันไม่ได้หนักหรือว่าใหญ่มากเท่าไหร่เราเนี่ยจะมีอาการปวดไหล่ชอบก๊อกแก๊กด้านซ้ายนะแล้วตัวนี้ใช้นวดช่วยได้เยอะเลยหัวกลมเนี่ยใช้ได้ทั้งร่างกายเลยนะจะนุ่มนวลคือนวดทั่วไปก็สบายอันนี้คลายเส้นไปในตัวด้วยส่วนหัวใหม่อีกอันนึงเลยที่เป็นแบบแผ่นเนี่ยจะใช้กับฝ่ามือหรือฝ่าเท้านะความพิเศษสองอันนี้เลยก็คือเขาจะมีตุ่มเล็กๆบนแผ่นด้วยนะอีกอย่างก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายก็สามารถใช้เครื่องนี้ในการยืดเส้นได้เหมือนกัน
เป็นไงกันบ้างสำหรับ Philips Massage Gun พี พี เอ็ม เจ็ดสามสองสาม ก็จะเป็นชื่อรุ่นของเจ้าตัวนี้นะก็เขาเนี่ยมีค่อนข้างหลายรุ่นเลยก็มีถึงสี่รุ่นถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สเปคแรงกว่านี้หรือหัวเยอะกว่านี้ก็ลองดูได้ซึ่งตัวนี้ราคาย่อมเยาแต่ว่าฟังก์ชันจัดเต็มใช้งานโคตร work ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ก็มี flash sale อยู่เรื่อยๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยหาได้ง่ายๆเลยราคาดีขนาดนี้เอาไปซื้อเป็นของฝากให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้เพื่อนๆที่ทำงานเนี่ยแล้วเราค่อยไปดอยใช้อีกทีนึงอย่าง work เลยนะมันไม่ได้แพงมากใช่ไหมแล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำงานประกอบหรือว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยก็คือดีเลยให้หัวมาเยอะไม่แพ้กับรุ่นพี่แถมมีหัวใหม่อีกสองหัวใช้นวดอย่างสบายมีปุ่มเล็กๆมาให้ในตัวตัวเครื่องไม่ได้หนักมากใช้งานได้ถึงสองชั่วโมงปรับความแรงได้เจ็ดแบบห้าระดับเลยรอบนี้ work หมดทุกอย่างเลยนะแต่สำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักนิดหน่อยไม่ได้หนักมากแต่ก็ไม่ได้เบาเนาะโอเคในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย